ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ครูชื่อครูรัตติการสันทัดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ เราจะมาทำการศึกษานะคะ การปรับค่าความต้านทานของตัวต้านทานนั่นเอง ในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับตัวต้านทานไปแล้วใช่ไหมลูก ในชั่วโมงนี้เราจะมาศึกษาวิธีการปรับค่าความต้านทานของมันกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปเรียนนะคะ เดี๋ยวก็มาทบทวนความรู้เดิมก่อนนะคะ ตัวต้านทานมันก็มี 2 ชนิดใช่ไหม แบบค่าคงที่กับปรับค่าได้ ทีนี้นะคะเราจะมาพูดถึงตัวต้านทานแบบปรับค่าได้นะคะ มันก็จะเป็นตัวต้านทานที่ใช้กับงานที่ต้องการกำลังไฟฟ้าวัตต์ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ หรืออาจจะใช้กับงานที่ต้องการเปลี่ยนแปลงค่าความต้านทานบ่อยๆนั่นเอง เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาเรียนวิธีการปรับค่าความต้านทานกันนะคะ ค่ะเด็กๆคะก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนนะ ครูก็มีวิดีทัศน์นะคะ ให้ดูเกี่ยวกับวิธีการปรับค่าความต้านทานนะคะ ว่ามีวิธีการอย่างไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมพร้อมกันค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงตะวันเทคโนโลยี Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับ การเรียนรู้จากการทดลองอิเล็กทรอนิกส์ ตัวต้านทานปรับค่าได้หรือ VR ว่าทำงานอย่างไรนะครับ ตัว VR นะครับหรือ Volume นะครับที่ตามท้องตลาดเรียกกันนะครับ ก็หน้าตาแบบนี้นะครับ จะมีค่า อย่างเช่นด้านบนอุปกรณ์นะครับ 100K ก็คือความต้านทาน 100 กิโลโอห์มนะครับ อันนี้คือตัวจริงนะครับ สัญลักษณ์เป็นดังรูปนะครับ เหมือนกับความต้านทานคงที่นะครับ แต่ว่าจะมีลูกศรชี้อยู่ตรงกลาง หมายความว่าปรับค่าได้นะครับ ก็คือตัวแกนหมุนนั่นเองนะครับ ตัว VR หรือ Volume นะครับ ขา 1 อยู่ด้านซ้ายสุดนะครับ ตรงกลางเป็นขา 2 ขา 3 ก็คือริมขวานะครับ ถ้าดูที่ของจริงก็คือซ้ายสุดก็คือขา 1 ขา 2 อยู่ตรงกลาง ขา 3 อยู่ริมขวาสุดนะครับ วงจรที่เราจะทดลองกันวันนี้นะครับ ก็คือ เราจะทำการต่อ ถ่านไฟฉายแบตเตอรี่ 9 โวลต์นะครับ ต่อเข้ากับความต้านทาน 500 โอห์ม แล้วก็ตัวเข้าต่อ VR หรือ Volume นะครับ โดยขา เราจะใช้ขา 100 ไว้นะครับ ขา 3 ต่อเข้ากับ R1 นะครับ แล้วก็ขา 2 ต่อเข้ากับขา anode ของ LED นะครับ LED 1 แล้วก็คาโทดก็จะต่อครบวงจรที่ขั้วลบของถ่านไฟฉายนะครับ เรามาดูที่ตัว LED นะครับ LED ก็คือจะมี2ขานะครับ ขา anode กับขาคาโทด โดยที่ขา anode จะต่อเข้ากับไฟบวกของแบตเตอรี่นะครับ ขาคาโทดจะต่อเข้ากับขาลบนะครับ ไฟลบนะครับ โดยที่ดูสังเกตที่ภายใน LED นะครับ ถ้าเป็นแผ่นโลหะชิ้นใหญ่ก็จะเป็นขาอโนดนะครับ แผ่นโลหะชิ้นเล็กก็คือขาคาโทดครับ ขั้นตอนการทดลองนะครับก็คือ เริ่มจากขั้นตอนที่ 1 ก็คือต่อวงจรดังรูปครับ เมื่อเราต่อวงจรดังรูปเสร็จ แล้วก็ต่อแบตเตอรี่ก็คือถ่านไฟฉาย9โวลต์นะครับ เข้ากับวงจรนะครับ เมื่อต่อแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับ ก็ค่อยปรับ VR ขั้นตอนที่ 3 VR 1 ตามเข็มนาฬิกา ก็คือหมุนแกนของ VR 1 นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ หมุนไปทางขวามือนะครับ ก็คือตามเข็มนาฬิกา ก็ค่อยหมุนตั้งแต่ซ้ายสุดหมุนมาทางขวาสุด โดยค่อยๆหมุนช้าๆนะครับ แล้วก็สังเกต LED 1 ว่า เกิดลักษณะอย่างไรนะครับ ขั้นตอนที่ 4 ก็ค่อยๆหมุน VR 1 ทวนเข็มนาฬิกาก็คือหมุนย้อนไปทางซ้ายมือ นะครับ ก็ค่อยหมุนแล้วก็สังเกต LED 1 เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นก็สรุปผลการทดลองที่ได้จากการทดลอง ในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปจะแสดงการต่อบนแผงโฟโต้บอร์ดนะครับ เรามาดูลักษณะการเชื่อมต่อของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เริ่มจากแบตเตอรี่ 9 โวลต์นะครับขั้วบวกต่อเข้ากับความต้านทาน R1 500 โอห์มนะครับ อุปกรณ์ R1 500 โอห์ม สีก็คือ เขียวดำน้ำตาลนะครับ แล้วก็ขาปลายขาของความต้านทาน R1 ก็ต่อเข้ากับ ขา 3 นะครับของ VR1 นะครับ แล้วก็ขา 2 ขากลางนะครับ ต่อเข้ากับ ขาอโนดของ LED 1 นะครับ เสร็จแล้ว ฝั่งคาโทดนะครับ ต่อเข้ากับแบตเตอรี่ขั้วลบของถ่านไฟฉายนะครับ ก็เป็นไปดังรูปนี้นะครับ เราจะทำการทดลองกันนะครับ โดย ตอนนี้เราต่อแบตเตอรี่เข้าไปแล้วนะครับ เราจะทำการหมุน VR1 ตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็คือหมุนทางขวามือ แล้วตอนนี้ขานี้ลอยไว้ผมจะ ล็อกไว้ก่อนนะครับ จะไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับแผงวงจร ก็คือขาริมนะครับ ก็คือขาหนึ่งเราไม่ได้ใช้งานนะครับ ตอนนี้เราจะลองหมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับ ตอนนี้แกนอยู่ซ้ายสุดนะครับ สังเกตผมจะหมุนไปทางขวามือนะครับ แล้วสังเกตที่ LED 1 นะครับ ตอนนี้ หมุนไปทางขวามือครับ ก็ค่อยหมุน LED เริ่มสว่างขึ้นนะครับ สว่างขึ้นสว่างขึ้นนะครับ อันนี้ผม หมุนสุดแล้วนะครับ สุดที่ทางตามเข็มนาฬิกานะครับ พบว่า หลอด LED สว่างนะครับ หมายความว่า ถ้าเราหมุน VR1 นะครับ ตามเข็มนาฬิกาค่าความต้านทานของ VR1 จะลดลงนะครับ ทำให้มีความต้านทานลดลงทำให้หลอดมีไฟฟ้าจากแบตเตอรี่นะครับ จากขั้วบวกไหลผ่านความต้านทาน R1 นะครับ แล้วก็เมื่อ VR มีค่าลดลง ก็สามารถไหลผ่านความ LED 1 ทำให้สว่างครบวงจรที่ขั้วลบนะครับ ขั้นตอนที่ 4 นะครับ เราจะหมุนคืนนะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาไปทางซ้ายมือนะครับ สังเกตที่ LED 1 นะครับ ดับนะครับ ก็เปรียบเสมือนเราหมุนวอลลุ่มเครื่องเสียงนะครับ เบาผ่อนเสียงลดลงให้สุดทาง ซ้ายมือทวนเข็มนาฬิกาก็ พบว่าถ้าปรับ VR 1 ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ค่าความต้านทานของ VR 1 จะเพิ่มขึ้น เมื่อความต้านทาน VR 1 เพิ่มขึ้นก็คือตามอุปกรณ์ก็คือ 100K นะครับ เมื่อหมุนสุด แล้วก็จะมีความต้านทานมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้ความต้านทานมาก ส่งผลให้ LED ดับนะครับ ไฟฟ้าที่ไหลผ่านจากขั้วบวกผ่าน R ความต้านทานมากขึ้นก็ไม่สามารถทำให้หลอดสว่างนะครับ ดังนั้นจากการทดลองสรุปได้ว่า เมื่อเราหมุน VR 1 ตามเข็มนาฬิกา จะทำให้ความต้านทานของ VR 1 ลดลง นะครับทำให้หลอด LED 1 สว่างขึ้นนะครับ โดยที่ความสว่างขึ้นอยู่กับ ความต้านทานที่เราหมุนนะครับ หมุนไปทางตามเข็มนาฬิกา ถ้าทวนเข็มนาฬิกาก็คือหมุนย้อนกลับ นะครับทำให้ความต้านทาน ของ VR1 เพิ่มขึ้น นะครับ จนสูงสุดที่ค่า VR1 ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็คือ 100K จากตัวอย่างก็ทำให้ความต้านทานมากกระแสไหลผ่านน้อย จึงทำให้ LED 1 ดับไม่สว่างนั่นเองนะครับ เราสามารถนำความรู้จากการทดลองนี้โดยการนำ VR นะครับ หรือ Volume นะครับ ไปปรับประยุกต์ใช้ในวงจรขยายเสียง หรือปรับเป็น หรี่ไฟนะครับ หรือควบคุมมอเตอร์ต่างๆได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ สมาชิกยังไงเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรานะครับ กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงตะวันเทคโนโลยี Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับ การทำงานของตัวต้านทานนะครับ คลิปที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอ่านค่าตัวต้านทานหรือ R หรือ resistor นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าตัวต้านทานจะมีการทำงานอย่างไรนะครับเราสามารถนำความรู้จากการทดลองไปประยุกต์ใช้หรือออกแบบวงจรได้นะครับ อุปกรณ์ที่เพิ่มเติมนะครับ ก็คือ ตัวนี้ LED นะครับ LED ก็คือ L ตัวไดโอดเปล่งแสงนะครับก็คือมีอยู่2ขานะครับ anode กับคาโทด anode คือต้องป้อนไฟบวกนะครับคาโทดหรือ K ก็คือป้อนไฟลบ ถ้าดูที่ตัวอุปกรณ์นะครับ ถ้าเป็น ขาสั้นนะครับจะเป็นคาโทดขายาวจะเป็นอาโนดแต่ถ้ามีการตัดขาใช้งานแล้วก็ ด้านในให้สังเกตที่ด้านในนะครับจะเป็น ชิ้นเล็กๆนะครับรูปร่างหน้าตาแบบชิ้นเล็กๆก็จะเป็นขาคาโทดนะครับถ้าเป็นก้อนชิ้นใหญ่แบบนี้ก็จะเป็นขาอาโนดนะครับ ฝั่ง ด้านบวกนะครับก็คืออาโนดนะครับก็คือฝั่งนี้นะครับฝั่งคาโทดก็คือสังเกตที่เป็นเครื่องหมายขีดตรงนี้ครับ ก็จะเป็นลบฝั่งคาโทดนะครับ โดย LED 1 LED 2 นะครับ ขา คาโทดต่อเข้ากับจุดร่วมนะครับมาที่ไฟลบของแบตเตอรี่นะครับ ส่วนด้านบวกก็ต่อจ้ำถึงกัน ต่อรอยไว้ที่ W1 ก็คือเราจะใช้เป็น jumper นะครับก็คือ สาย สำหรับรอสำหรับเชื่อมต่อไปยังจุดต่างๆนะครับ ไฟจากขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับต่อเข้ากับ R1 R2 R3 R4 R5 โดย R1 จะมีความต้านทาน 500 โอห์มนะครับ ต่อเข้ากับจุด A R2 1K โอห์มต่อเข้าจุด B R3 3K โอห์มต่อเข้ากับจุด C R4 ต่อเข้ากับ จุด D 5.6K โอห์ม R5 จุด E 15 กิโลโอห์มนะครับ ให้สมาชิกนะครับทำการต่อวงจรดังรูปนะครับ โดยใช้โฟโต้บอร์ดนะครับ หรือเราจะใช้แผ่นปริ้นหรือเราจะต่อบัตรกีก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองกันโดยมีขั้นตอนการทดลอง4ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่1ก็คือให้ต่อวงจรตามรูปนะครับเมื่อเราต่อเสร็จแล้วนะครับ2ก็คือต่อแบตเตอรี่9โวลต์ DC ก็คือแบตเตอรี่9โวลต์นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับต่อเข้าไปในวงจร เสร็จแล้วให้ต่อ jumper ขั้นตอนที่3ไปยังจุด A จุด B จุด C จุด D และ E ตามลำดับก็คือ นำสายไฟตัวนี้ครับมาแตะที่จุด A นะครับแล้วก็ มาแตะที่จุด B จุด C จุด D และจุด E สังเกตความเปลี่ยนแปลงนะครับของวงจร แล้วก็สรุปผลการทดลอง ลำดับต่อไปเราจะมาเรียนรู้กันวิธีต่อวงจรนะครับ เรามาดูกันนะครับ จากตัวอย่างนะครับ เราจะทำการเชื่อมต่อวงจร ดังวงจรด้านบนนะครับ เข้าสู่แผ่น photoboard คือแผ่นนี้ ขออธิบายการทำงานของแผ่น photoboard นะครับ แผ่น photoboard นะครับ แถวบนนะครับ ก็จะเป็นรูด้านบนทุกจุดเลยนะครับ จะเป็นการเชื่อมต่อถึงกันหมดนะครับ เป็นเส้นตรงต่อวงจรถึงกัน สองแถวนี้ก็แยกอิสระต่อกันนะครับ จะต่อถึงกันหมดเลยนะครับ ส่วน รูด้าน บนฝั่งชุดบนชุดแรกก็คือฝั่งก่อนที่เป็นเส้นขั้นตรงนี้ครับ แนวตั้งก็จะถึงกันหมดนะครับ แนวตั้งถึงกันหมด ตามทิศทางของตัว R เนี่ยครับ แต่ด้านนอนไม่ต่อถึงกันนะครับ ด้านนอนคือด้านเหมือนทิศทางของสีเหลืองสายไฟตัวนี้ครับ คือไม่ต่อถึงกันพูดง่ายคือแนวตั้งต่อถึงกันหมดนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ แนวตั้งต่อถึงกันหมด ด้านนอนไม่ต่อถึงกันนะครับ ส่วนด้านนี้ก็ ยาวแถวเดียวกันต่อถึงกันหมดนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็มาดูนะครับ อันดับแรก LED 1 อย่างที่กล่าวไว้นะครับ ขาอาโนดด้านในจะตัวชิ้นใหญ่นะครับ สังเกตด้านในตัวนี้จะเป็นแผ่น เหล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นเล็กจะเป็นคาโทด ก็คือ อุปกรณ์ตัวนี้ครับ อาจจะดูไม่ชัด นะครับ เพราะ ชิ้นเล็ก ก็ไม่เป็นไรให้สมาชิกก็ไปดูนะครับ ด้านใน ถ้าเป็นลักษณะ ดังรูปนะครับ ก็คือถ้าเป็นชิ้นเล็กก็จะเป็นคาโทด ชิ้นใหญ่ก็จะเป็นอาโนด คาโทดก็คือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่เป็นสัญลักษณ์ขีดด้านบนนะครับ เราก็หัน ฝั่งคาโทดขึ้นด้านบนทั้ง2ตัวนะครับในส่วนของ LED เสร็จแล้ว jumper ก็คือตรงนี้ นะครับ เราก็มาต่อเข้ากันนะครับ คือฝั่งขาคาโทดก็คือฝั่งขาลบนะครับ jumper โดยใช้สายสีเหลือง เสร็จแล้วต่อเข้าแบตเตอรี่โดยฝั่งขั้วลบนะครับ อันนี้9โวลต์นะครับ ขั้วบวก ก็ต่อเข้า R ทุกตัวทั้งหมด R1 ถึง R5 นะครับ ก็คือฝั่งด้านลบเห็นไหมครับ ต่อเข้ากับ จุดร่วมของขาคาโทด ส่วนฝั่งขาบวกของแบตเตอรี่นะครับ ก็มาต่อเข้ากับอุปกรณ์ความต้านทาน นะครับ ทั้ง3ตัว ก็คือ เห็นนะครับ ไฟบวกแถวด้านบนถึงกันหมดอยู่แล้วนะครับ ก็ นำขาของความต้านทานตัวต้านทานแต่ละตัวมาพ่วงต่อกัน นะครับอาจจะเป็นจุดเว้นจุดก็ได้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นจุด A B C D และ E ตรงนี้เราก็ลอยไว้นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับลอยไว้นะครับ เรามาดูฝั่งขาด้านอโนดนะครับ ฝั่งของ LED 1 และ LED 2 ก็ ต่อถึงกันนะครับโดยสังเกตถ้าเป็นการเชื่อมต่อถึงกันจะเป็นจุดแล้วก็ ถูก มาร์กไว้เป็นวงกลมสีน้ำเงินอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นการเชื่อมต่อถึงกันแต่ถ้าไม่มีจุดแบบนี้ก็เท่ากับว่าไม่ต่อถึงกัน สังเกตที่จุดร่วมตรงนี้ถ้ามีจุดแบบนี้คือต่อถึงกันนะครับ ก็คือตัวนี้เราใช้ สายไฟสีแดงนะครับ สีขาวนะครับ ต่อที่ขาด้านอโนด ตรงนี้แนวตั้งถึงกันหมดอยู่แล้วใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็ต่อจำมาถึง ขาอโนดอีกตัวหนึ่งเสร็จแล้วก็ตรงนี้สายไฟสีส้มก็จะเป็นสาย W1 นะครับ ก็คือสายไฟเนี้ยครับต่อจากจุดนี้ออกเป็น W1 วงจรของจริงก็นี่ครับจุดร่วมแล้วก็มาตรงนี้ลอยไว้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับเมื่อ ขั้นตอนทดลองต่อวงจรดังรูปเสร็จแล้วต่อไปให้ต่อแบตเตอรี่9โวลต์นะครับแล้วก็ต่อ jumper ไปยังจุดต่างๆนะครับ A B C D และ E แล้วก็สรุปผลของการทดลอง แล้วเรามาดูก่อนนะครับว่าความต้านทาน ในวงจรนะครับ ตัวแรก500โอห์มตัวที่2 1กิโลโอห์ม 3K โอห์ม 5.6K โอห์มแล้วก็15กิโลโอห์ม เรามาดูของจริงนะครับ ตัวแรกนะครับ500โอห์มก็คือ เขียวดำน้ำตาลนะครับตัวที่2 1K โอห์มก็คือ น้ำตาลดำแดงนะครับ R3 3K โอห์มก็คือส้มดำแดง R4 5.6 กิโลโอห์มก็คือ น้ำเงิน น้ำเงินฟ้า แล้วก็แดงนะครับ R สุดท้ายนะครับ R5 15 กิโลโอห์มก็คือน้ำตาลเขียวส้มนะครับเราก็ต่อตามวงจร ลำดับต่อไปนะครับเมื่อเราป้อนไฟแล้วนะครับก็คือแบตเตอรี่9โวลต์แล้วนะครับ เราก็จะทำการทดลองนะครับโดยใช้ สายไฟแตะ อันดับแรกนะครับเราจะต่อที่ R1 ก่อนนะครับ สังเกต LED ติดทั้ง2ตัว นะครับ สว่างนะครับสว่างนะครับลองเอาสายออกมาแตะที่ จุด B ลองมาดูที่จุด C นะครับ เราก็ติดแต่ จุด D ก็จุด E นะครับ สังเกตนะครับความต้านทาน สังเกตนะครับ โดยเราเรียง R1 ถึง R5 R1 500 โอห์ม R2 1K R3 3K R4 5.6K แล้วก็ R5 15K นะครับ ความต้านทานจากน้อยไปหามาก A ไปถึง E นะครับ จากการทดลองสังเกตนะครับ เอาใหม่นะครับ จุด A สว่างจ้ามากเลยนะครับ จุด B สว่างลดลง นะครับ จุด C สว่างน้อยลงนะครับ จุด D ก็สว่างลดลง จุด E สว่างน้อยลงมากนะครับ จากการทดลองจะเห็นได้ว่าความต้านทาน จะทำหน้าที่ต้านการไหลของกระแสไฟฟ้านะครับ โดยที่ความต้านทานน้อยก็คือ R1 หรือจุด A ตัวนี้ครับ ต้านทานน้อยก็ทำให้กระแสไฟไหลผ่านหลอด LED มาก ก็ทำให้หลอดสว่างมาก นะครับ R2 R3 R4 5 เมื่อความต้านทานมากขึ้นนะครับ อย่างเช่น R5 นะครับ ก็คือสังเกตที่ R1 ก่อน สว่างจ้ามากเลยนะครับ แต่พอมาแตะที่ R5 เห็นไหมครับ ไฟ drop ลงก็คือไฟสว่างน้อยลง จากการทดลองก็สรุปได้ว่าความต้านทานมีผลต่อการไหลของกระแสไฟฟ้านะครับ โดยที่ความต้านทานน้อยทำให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านมากนะครับ โดยเราไป drop ไว้ที่ LED 1 และ 2 นะครับ ถ้าไม่มีการเชื่อมต่อความต้านทานก่อนนะครับ โดยการต่อแบตเตอรี่ 9 โวลต์เข้ากับ หลอด LED โดยตรง ก็จะทำให้หลอดขาดนะครับ เสียหายได้นะครับ ดังนั้นเราต้องใช้ความต้านทานในการต้านการไหลของกระแสไฟฟ้า โดยให้มีความเหมาะสม ถ้าต้องการสว่างมากก็ใช้ความต้านทานน้อย นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ จากความต้านทานเท่าไหร่ก็ได้ ถ้าอยู่ที่ความสว่างที่เราต้องการนะครับ สว่างมากก็กินไฟมาก นะครับ อย่างเงี้ยครับ ถ้าเราต่อนานๆ แสดงผลนานๆ ไฟก็จะกินไฟมากนะครับ แต่ถ้าเอาน้อยๆก็สว่างน้อยมองเห็นไม่ชัด แต่ว่าก็กินไฟน้อยกว่า เราก็สามารถเลือกในการออกแบบวงจรได้นะครับ ว่าจะใช้ ความต้านทานเท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถสรุปการทดลองได้ว่า ความต้านทานทำหน้าที่ในการ ต้านการไหลของกระแสไฟฟ้านะครับ ถ้าต้องการให้ไหลมากก็คือหลอดสว่างมาก ก็คือให้ใช้ความต้านทานน้อยนะครับ ความต้านทานมากก็สว่างน้อยนะครับ จากการทดลองหวังว่าจะมีประโยชน์ในการเรียนรู้การทำงานของตัวต้านทานนะครับลำดับต่อไปคลิปต่อๆไปนะครับ เราก็จะนำเสนอวงจร อีกนะครับ ยังไงเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิก กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดเครื่องหมายกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปที่น่าสนใจต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ค่ะเด็กๆคะหลังจากที่เราดูคลิปนะคะวิดีโอไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับการปรับค่าความต้านทานไปนะคะ เดี๋ยวครูก็จะมาสรุปนะคะ การปรับค่าความต้านทานให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เกี่ยวกับการต่อวงจรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะ ที่เราต้องการปรับค่าความต้านทานของมันนะคะ ให้มันมากหรือให้มันน้อยที่เหมาะสมกับอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ หรืออุปกรณ์วงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่เราต้องการนั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูเลยค่ะ ค่ะสำหรับการปรับค่าความต้านทานนะคะ เราจะใช้อุปกรณ์นะคะ ก็คือตัวปรับค่าความต้านทานนะคะ หรือเราเรียกอย่างว่าวอลลุ่มก็ได้นะลูก มันจะเป็นสัญลักษณ์ VR นะคะ ทีนี้ในวอลลุ่มเนี่ยมันจะส่วนมากมันจะมีค่านะคะ อยู่ตั้งแต่ 100 นะคะ K หรือว่า 100 กิโลโอห์มขึ้นไปนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราดูจากรูปนะคะ มันก็จะมีแกนหมุนนะลูก มันจะมีแกนหมุนอยู่นะคะ โดยที่มันจะมีทั้งหมดให้เราเนี่ย3ขานะคะ โดยที่ขาที่1เนี่ยนะคะ มันก็จะอยู่ทางฝั่งซ้ายสุด ส่วนขาที่2เนี่ยก็จะอยู่กึ่งกลางนะคะ แล้วขาที่3ก็จะอยู่ทางด้านขวาสุดนั่นเองนะคะ ทีนี้เวลาที่เราต้องการทดสอบหรือทดลองนะคะ เราก็จะใช้ในการต่อเข้ากับ LED นะคะ หรือว่าไดโอดนั่นเองนะคะ ทีนี้ในการต่อไดโอดนะคะ เราก็คือจะเอาตัวต้านทานที่เราต้องการศึกษานะคะ ที่มันมี3ขาเนี่ยแหละนะคะ ต่อเข้ากับ LED แล้วก็จะต่อนะคะ ตัว ต้านทานตัวนี้นะคะ เข้ากับขั้วต่อนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยปรับไปเรื่อยๆนะคะ โดยปรับที่วอลลุ่มนะคะ ถ้าเราต้องการให้มันเพิ่มขึ้น เราก็ปรับตามเข็มนาฬิกานั่นเอง เด็กๆจำไว้นะ เราจะหมุนตามเข็มนาฬิกาคือการปรับค่าเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราต้องการปรับให้มันน้อยลงนะคะ เราก็หมุนทวนเข็มตามนาฬิกานั่นเอง แล้วเราจะรู้ได้ไงค่าว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะนะคะ เที่ยงตรงหรือไม่เที่ยงตรงนะคะ เราก็ดูที่ตัวความสว่างของหลอด LED นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะการปรับค่าความต้านทานนั่นเองนะลูกสำหรับตัวต้านทานหรือทรานซิสเตอร์นะคะ ซึ่งเด็กๆก็นำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะสำหรับอันนี้นะคะ ครูก็หวังว่าเด็กๆน่าจะเข้าใจกันนะคะสำหรับการปรับค่าความต้านทานค่ะ ค่ะสำหรับการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ในวันนี้นะคะ ของเราก็ได้เดินทางมาเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ครูก็หวังว่าเด็กๆก็จะมีความเข้าใจเกี่ยวกับการปรับค่าความต้านทานนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็สามารถสอบถามได้ inbox ส่วนตัวที่ครูเลยนะลูก ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ